อ่านี่ค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะมาอีกรอบหนึ่งนะคะเห็นไหมล่ะ มาอีกรอบหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะอันนี้จะไลฟ์สดในเรื่องของ นะคะในเรื่องของการ สักคิ้วนะคะเมื่อกี้ ผู้ช่วยอาจารย์น่ารักมากไปแตะมันหายไปเลย นะคะโอเคนะคะเข้ามาใหม่นะคะเข้ามาทักทายกันใหม่นะคะอ่ะทรงคิ้วนะคะถ้ามันวืบหายไป รอมันจะบอกว่าดำเนินการต่อแล้วก็แตะนะคะเออแตะดำเนินการต่ออะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะ อ่ะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะแตะนี้นะ ให้มันขึ้นมาเองรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะมันจะ ฝาตัวเองขึ้นมาเองอ่ะสวัสดีค่ะเข้ามาดูแล้วนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะการออกแบบทรงคิ้วนะคะ ดินสอจะมีอยู่สามอย่างนะคะดินสอจะมีก็คือสีดำกับสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มก็ว่ากันไปใครเหลาดินสอเนี่ย ใครเหลาดินสอคะ
เอาเหล่าก็ได้ค่ะเอาอันนี้
ไม่เหลาแบบนี้มันหักขาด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 เนี่ย
ดีค่ะ
เอาพี่พี่เก่งไปเหลาใหม่เห็นไหมฟันมันหักเห็นไหมนะมันไม่แบนนะคะอ่ะดินสอจะมีสีอ่อนสีเข้มสำหรับน้ำตาลนะคะอันนี้ถ้าลูกค้ายังไม่ยังไม่ตกลงทำคิ้วกับเรานะคะ
อ่า
ถ้าลูกค้ายังไม่ตกลงทำคิ้วกับเรานะคะให้ใช้สีอ่อนสีกลางออกแบบให้เขาดูว่าสักออกมาเป็นแบบนี้นะอ่าสอนเอาละเอียดเลยนะคะวันนี้ถ้าลูกค้า วันนี้จะสักแล้ววางยาชาเรียบร้อยแล้วนะคนนี้ จะสักแล้วแชร์ได้นะคะแชร์หน่อยค่ะเข้ามาดูแชร์หน่อยลูกศิษย์หรือว่า เอฟ ซี ก็แล้วกันแชร์หน่อยค่ะวันนี้คือสอนฟรีเอาบุญเลยนะคะ แชร์ได้เลยนะคะอันนี้ถ้าจะสักแล้วจะสักแล้วเนี่ยคือวางยาชาเรียบร้อยเหมือนคนนู้นอะ วางยาชาเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเราเช็ดยาชาออกเห็นไหมคะเช็ดยาชาออกปุ๊บจะเป็นสภาพนี้นะคะ อันนี้คือละคือระระดับคนที่เขาทำงานไวแล้ว ถ้าทำงานไวแล้วก็คือเราสามารถที่จะเช็ดยาชาแล้วออกแบบเลยแต่ถ้าคุณทำงานช้าเป็นช่างใหม่อาจารย์แนะนำให้คุณวาดวาดทรง วาดทรงนะคะวาดทรงแล้วใส่ยาชาอ่ะรบกวนแชร์หน่อยนะคะ รบกวนแชร์หน่อยมันจะออกไปเองรบกวนแชร์หน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือสอนนะ อาจารย์มานั่งสอนวันนี้ไม่ได้มาขายของนี่วิทยาทานล้วนๆเลยนะคะ รบกวนแชร์ก่อนนะคะ เข้ามารบกวนแชร์ก่อนนะคะ อาจารย์จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะอันนี้คือเราเช็ดยาชาไปแล้วสมมติอ่ะสมมติอ่ะสมมตินะคะ สมมุติว่าเขาอ่ะยังไม่เช็ดยาชาอ่ะสมมตินะ ถ้ายังไม่เช็ดยาชาอาจารย์แนะนำอย่างนี้เลยค่ะเริ่มต้นแรกๆเลยนะคะ เริ่มแรกๆเลยให้เราวาดลงมาไม่ต้องไปซีเรียสมากกลางแบบแต่ขอให้กลางนะถ้าดั้งแมบลาดมาถึงนี่เลยเนี่ย ถ้าดั้งแมบลากลากมาอย่างนี้เลยค่ะให้อารมณ์ประมาณนี้ถ้าลูกค้าดั้งแมบนะคะมาอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าดั้งไม่แมบมองด้วยตาเปล่าความยาวมันประมาณนะคะโดยประมาณข้างละนะคะข้างละ หนึ่งหรือหนึ่งไม่เกินหกจุดห้าประมาณหนึ่งจุดสองจุดสามกำลังสวยนะคะ อันนี้อธิบายให้ฟังข้างละนะโดยสายสายตาอาจารย์ก็มองอยู่ประมาณนี้เพราะว่าเห็นไหมคะเขาเริ่มมีหัวคิ้วตรงนี้เห็นไหมคะ ดึงลงมาค่ะดึงลงมาหันมาข้างนี้ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราก็จะเห็น แต่ถ้าตาเอียงตาเหลตาเขก็หาบรรทัดบรรทัดมาดึงเอา อ่ะเห็นไหมประมาณอารมณ์ประมาณนี้มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะอารมณ์ประมาณนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ดูว่าอ่ะ อันนี้คือทำจนชินแต่ถ้าเป็นคุณเป็นช่างคุณก็วัดออกข้างละเห็นไหมคะ ไม้บรรทัดซื้อมาแพงขนาดไหนก็จบที่นี่เห็นไหมคะหนึ่งจุดสามข้างนี้ก็ หนึ่งจุดสามเหมือนกันเห็นไหมคะอยู่ประมาณหนึ่งจุดสามเห็นไหมคะนี่เห็นไหมข้างละหนึ่งจุดสามเสร็จแล้วปั๊บนะคะเราดูโครงหน้าเขาว่าหน้าเขายาวหน้าเขายาวนะคะหน้าเขายาว เสร็จปุ๊บคุณ ทำคิ้วข้างไหนที่ไม่ถนัดอาจารย์ถามหน่อยถ้าคุณถนัดข้างนี้ หัดข้างนี้นะคะคุณทำข้างที่ยากก่อนข้างนี้คือยากมันไกลตัวคุณมันยื้อยื้อมือรู้คนแบบอยู่ใกล้หนูยากกว่าข้างนู้นหนูก็เอาข้างนี้ก่อน อันนี้คือเทคนิคเทคนิคเลย ทำคิ้วให้เราเริ่มจากข้างที่ยากก่อน อย่าเริ่มในข้างที่ง่ายถ้าคุณเริ่มข้างที่ง่ายไอ้ที่เหลือนี่คงแบบบรรลัยเลยนะคะชีวิตพังเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเริ่มข้างที่ยากเห็นไหมว่าคิ้วเขาแตกไปเห็นไหมคะ แหว่งแหว่งไปแล้วอยู่ที่มือข้างข้างนู้นแล้วสังเกตดูว่าขมับข้างไหนมีปัญหาอันนี้บุ๋มหรือเปล่าอันนั้นแตกคือหาข้างที่มันมีปัญหาที่สุดเริ่มทำงานอ่ะอาจารย์คิดว่าข้างนี้ยากอ่ะสมมตินะข้างนี้ข้างนี้ยากปุ๊บหน้าเขายาวทีนี้เราจะทำทรงคิ้วเชิดอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ให้อยู่ในแอเรียเดิม คิ้วนะคะถ้าสมมติว่าบังเอิญความยาวคิ้วโดยประมาณอยู่ที่หก นะคะอยู่ที่หกครึ่งหนึ่งเนี่ยคุณแตะไม่ได้นะหัวคิ้วคุณเปลี่ยนเขาไม่ได้นะบางคนติงต้องกันหัวคิ้วลูกค้าออกอ้าวกันหัวคิ้วลูกค้าออกแล้วคุณจะเอาเมนเดิมที่ไหนอะแล้วคุณจะมาเรียกสามมิติได้ยังไงสามมิติคือสมจริง คุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณอย่าไปไปเปลี่ยนพิสดารมันมากไอ้โง่เฮงติงต้องทั้งหลายนะบางทีก็โง่เฮงมีจริงแต่โง่เฮงที่ไม่จริงก็เยอะ ไอ้ที่มโนขึ้นมานะเยอะมาก มโนเรียกกันขึ้นมาแต่ไม่มีปัญญาทำเพราะลูกค้าคิ้วพังเพราะคิ้วโง่เฮงเยอะมาก โง่เฮงที่แท้จริงทำยังไงก็เนี่ยกำลังสอนคิ้วโง่เฮงนะเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ย โง่เฮงคือรบกวนแชร์หน่อยนะคะแชร์ให้เพื่อนฟังนะคะแชร์หน่อยนะคะใครแชร์เนี่ย เวลาเราแจกอะไรหรือเวลาอาจารย์มีอะไรอะไรมีความรู้อะไรอาจารย์จะพยายามคุย inbox ช่วยนะคุณไม่แชร์เข้ามาดูแล้วคือไม่เคยสนใจอะไรเราเลยเนี่ยมาดูเฉยๆเนี่ยไม่มีน้ำใจจะกดหัวใจสักดวงยังไม่มีอย่างเงี้ยก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะเพราะอาจารย์เริ่มลบเพื่อนในเฟซออกเยอะแล้วตอนนี้จะเริ่มไล่ไล่ลบทีละเรื่องเรื่องไปนะคะ อ่ะ ทีนี้ความยาวคิ้วนะคะโดยมนุษย์ทั่วไปจากนะคะจากหัวคิ้วเขาเรียกหัวคิ้ว คุณจำไว้นะคะคิ้วก็มีชื่อเหมือนมนุษย์นี่แหละ จากหัวคิ้วถึงหางคิ้วความยาวคิ้วโดยปกติของมนุษย์ไม่เกิน หกจุดห้า หรือประมาณหกกำลังดีนะคะถ้าหน้ายาวอย่างเงี้ยก็ประมาณหก หน้าเขายาวคุณอย่าเชิดคิ้วขึ้นมาอ๋อครูคนนั้นเขาสอนคิ้วโงเฮงนะคะจากเนี่ยจากปลายตายกขึ้นมานะคะ สามจุดห้า สี่จุดห้า นี่เชิดมาตรงนี้เลยเห็นบางคนเนี่ยมาอยู่นี่ลูกค้าบางคนบอกอย่างนี้ ไปทำคิ้วอะไรมาคะพี่คิ้วโงเฮงโอ้โหคิดได้นะน่ะดูจะเล่าให้ฟังไม่ได้พูดเล่นนะลูกค้ามาอย่างนี้เลยจ้าอย่างนี้เลยจ้าคิ้วโงเฮง อย่างนี้เลยค่ะใหญ่อย่างนี้เราใหญ่อย่างเงี้ยอ่ะพยายามวาดให้มันขี้เหร่เนี่ยเนี่ยมันโงเฮงได้ไหมเนี่ยดูดิอยู่บนฟ้านู่นน่ะ มีแล้วอาจารย์ไลฟ์สดประจำคุณเห็นไหมเพราะว่าคนสอนโงเฮงต้องจากนี่ไปนี่แต่ไม่ได้ดูเบ้าหน้าไม่ได้มาหักลบกบนี่อะไรในหน้าเลย เพราะฉะนั้นการโงเฮงจากนู่นไปนี่เนี่ยต้องดูโครงหน้าเป็นหลักเหมือนคุณจะสร้างบ้านคุณต้องดูเสาบ้านดูพื้นที่บ้านไม่ใช่พื้นที่บ้านมีแค่สองงานสร้างบ้านทีสองงานเลยเต็มพื้นที่ไม่มีที่จะจอดรถเลยอย่างนี้ได้ไหม นั่นแหละคือเหตุผลอธิบายให้เห็นชัดเจนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณดูพื้นที่หน้าก่อนก่อนที่จะทำว่ามันเป็นคิ้วทรงอะไร ไม่ใช่เรียนอย่างนั้นอย่างนั้นมาก็ทำอย่างนั้นเลยความรู้ก็เดาๆถูๆไถๆกันไป ไม่ใช่ นะคะดูหน่อยว่าความเหมาะสมคนอ้วนจะไปใส่เสื้อผ้าขวางๆมันก็ดูทุเรศก็ก็คิดเอาว่ามันใช่หรือเปล่านะคะหน้ายาวจะไปทำคิ้วเชิดๆเป็นหนังจีนมันก็ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นดูความหน้าเขายาวเนี่ยเป็นทรงรูปไข่เนี่ย ยาวมากเป็นทรงรูปไข่ด้วยเนี่ยคุณดูสิความยาวคิ้วอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะทีนี้ถ้าอาจารย์ทำอาจารย์ก็จะดูมงกุฎคิ้วแล้วก็ดึงกลับมาแต่ถ้าสมมติเป็นช่างใหม่นึกอะไรไม่ออกนะคะคุณจำไว้เลยว่าคุณจะไปเปลี่ยนแปลงหัวคิ้วเขาไม่ได้แตะลงไปค่ะ อันนี้สอนวิธีแบบลักไก่แบบแบบสำหรับช่างใหม่อ่ะคุณแตะลงไปนะคะความยาวคิ้วอยู่ที่หกอ่ะมองนะคะ อยู่ที่หกหรือ ห้าจุดแปด ก็ได้นะคะนี่เห็นไหมแตะแล้วก็ลากมันตรงๆเอาสักหกอ่ะสอนง่ายๆคือหกอ่านะคะความยาวคิ้วที่หกแล้วดึงตรงลงมาเสร็จแล้วปั๊บนะคะเอามงกุฎคิ้วนี่แหละปัญหาของช่างปัญหาของคุณเลยเซนซิทีฟมากคือแล้วอาจารย์คะลงโค้งเนี่ยจะโค้งไปไหน ตรงที่โค้งเนี่ยค่ะข้างนี้มันโค้งอยู่ตรงนี้แต่ข้างนี้มันโค้งอยู่ตรงหางแล้วรู้สึกว่าหางคิ้วหนูสองข้างไม่เท่ากันอ่ะ สอนวิธีแบบลักไก่ง่ายๆเอาความยาวหก จากหัวคิ้วถึงหางคิ้วเอาความยาวที่หกอ่ะมงกุฎคิ้วนี่วัดลงไปเฉียงนะคะคุณอย่าวัดอย่างนี้นะอย่าวัดตรงๆอย่างนี้นะ คิ้วมันเฉียงก็เฉียงนิดนึงเอาตามความจริงของมัน ไปที่เท่าไหร่คะ สักสามเห็นไหมมงกุฎเก่าสักสามจุดแปด หรือสี่ก็ได้หรือสี่อ่ะ เห็นไหมคุณจะเอาสามจุดแปดหรือคุณจะเอาสี่ก็ไม่แปลกนะคะอ่ะมาดูกันนะคะเนี่ยแตะไว้เลยค่ะติดแตะไว้เลยแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะ ถ้าทำอย่างนี้จะยาวไปไหมตัวนี้จะสั้นไปไหมเราก็มาดูแตะดูมือ อยากยกขึ้นดูมืออาจารย์นะคะดูมือ คุณดูมือเนี่ยสำคัญมากแตะให้ได้นิ้วโป้งกับนิ้วกลาง แตะให้พอประมาณ มันไม่เปิดไฟพี่ พี่เก่งมาเปิดไฟหน่อยเร็ว อ่ะแตะพอประมาณนะคะตึงพอประมาณ ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้หรือบี้อย่างนี้บางคนเนี่ยเอาซะแบบอย่างนี้อย่างนี้เลยบางคนถักคิ้วอย่างนี้เลยดึงขึ้นมาทำไมในเบ้าตาเขาเนี่ยไม่ได้เป็นความจำเป็นเลยนะคะแตะให้ตึงพอประมาณคนแก่ก็อาจจะจะต้องใช้แรงมือดึงหน่อยถ้าคนหนุ่มก็แค่แตะเบาๆนะคะเรียนกับอาจารย์คือตรงนะคะไม่ได้ไว้หน้าใครนะคะบอกไว้ก่อนว่าคือหุ่นจะแก่จะหนุ่มก็พูดตามนั้นเลยไปเอาความเป็นไฟมาโอเคอ่ะมาทีนี้นะคะพอเราเอากำหนดความยาวที่หกหรือ ห้าจุดแปด ก็ได้ นะกำหนดมงกุฎอยู่ที่สี่อ่ะแตะค่ะแตะเบาๆนะเอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางแตะ นี่สอนละเอียดมากเลยนะคะ ใครได้วิชาจากอาจารย์นะคะ กดแชร์หน่อยนะคะ กดแชร์ให้เพื่อนดูนะคะ อันนี้เป็นวิทยาทานเลยนะเนี่ยที่มานั่งพูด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 อยู่เนี่ยเสียเวลาทำให้คุณดูเนี่ย จริงๆไม่ต้องมาทำให้ดูก็ได้ แต่เห็นช่างยังงมโขงกันอยู่เยอะเลย นะคะ แต่เบาๆไข่ไหมดินสอก็ต้องเหลาให้คม อันนี้ดินสอของอะไรคะ สีดำ ถ้าจะสักแล้วระวางยาชาเสร็จแล้วเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมขนคิ้วอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือสไลด์ง่ายๆ จะสอนสไลด์ง่าย ๆนะคะ อ่ะ เสร็จปั๊บ เห็นไหมคะ การนั่ง ดูอาจารย์นั่ง ดู หันมาดูอาจารย์นั่ง อ่ะ การนั่งเมื่อกี้อาจารย์นั่งอย่างนี้ พยายามใส่กางเกงทำงาน ถ้าห้ามนั่งแบบนี้ทำงานอย่างเงี้ย ไม่เจริญนะคะ ทำงานแบบนี้ยังไงก็ไปไม่รอดนะคะ อ่ะ นั่งกางให้หมด สามร้อยหกสิบองศากางเข้าไป นะ มือก็คือทุกอย่างต้องขยับตัวได้ไว แล้วก็ก็ต้องแบบโอเค คือคุณพร้อมทำงานอ่ะ เอาง่ายๆ ไม่ใช่มานั่งแบบเหมือนนางสาวไทยมันไม่ใช่นะคะ เห็นอาจารย์เห็นหลายคนนั่งทำงานไขว้ขาเนี่ยโอ้ขัดตามากนะคะ อ่ะ แต่ทีนี้ปุ๊บ พอมาได้ปุ๊บแล้วเนี่ย คุณเอี้ยวตัวมา เมื่อกี้จะนั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวฟังนะเราแบบทรงคิ้วจะนั่งอยู่ตรงนี้ ดูองศาการนั่ง นั่งอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บพอดึงจากมงกุฎคิ้วลงมาหัว อาจารย์เปลี่ยนที่นั่ง เห็นไหมคุณไหมคิดเปลี่ยนมานิดนึง เพื่อที่จะดึงคิ้วลงไป อันนี้คือแบบว่าเทคนิคเทพมาก ถ้าคุณดึงแบบนี้ ส่วนมากคิ้วจะเตลิด ถ้าคุณยังนั่งที่เดิมแล้วดึงหางคิ้วไป มันจะเตลิดไปนู่น พอคุณมานั่งตรงนี้ แล้วจิกหางคิ้วลงมันจะไม่เตลิด ดูนะคะ มาดู มันจะไม่เตลิดตั้ง เนี่ยเอานิ้วก้อยเนี่ยแตะหนังตา นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ย แตะให้มันตึงๆนะคะ แล้วก็ดึงลงไป อ่ะ เห็นไหมฮะ เบาๆแค่นี้ เห็นไหมฮะ เส้นเบาๆแค่นี้ไม่ต้องเยอะ นี่แค่นี้ สะกิดแค่นี้อ่ะทีนี้เอี้ยวตัวกลับมา ดู ดูกัน พอเราแตะไปปุ๊บ อาจารย์เอี้ยวตัวกลับ เห็นอาจารย์วงสวิงกลับไหม เสร็จปุ๊บมาแตะหันหันหน้าเอามือเขาประคองหน้าเข้ามาอย่างนี้ เมื่อแตะตรงนี้ทีนี้ ไม่อย่างนี้แล้วนะ ไม่อย่างนี้นะ แตะตรงนี้นิดนึง เห็นไหมฮะ แตะให้มันตึงนิดนึง เนี่ย ตั้งดินสอให้มันตรงๆ เริ่มจากใต้มงกุฎคิ้วพี่เก่งก็ต้องดูค่ะ ใต้มงกุฎคิ้วเห็นไหมคะ ค่อยๆไป หางคิ้วยกได้นิดหน่อยเห็นไหมคะ ค่อยๆแตะ แตะเบาๆค่ะ เบาๆ โค้งค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย คุณจะเอาคมขนาดไหน เอาแหลมขนาดไหน เอาเบาๆ หุ่นอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่สิบสี่ค่ะ
สี่สิบสี่ กับปีมะโรงเหรอ ปีมะโรงปะ
สี่สิบห้าปีนี้อะ
อ๋อ เป็นพี่อาจารย์ปีหนึ่ง อ่ะ โอเค นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว เนี่ย ออกแบบทรงคิ้วเสร็จแล้ว เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว ไอ้กล้องไอ้มือไอ้อะไรวะคนถือกล้องนี่ก็ไม่เป็นงานนะคะ มือสมัครเล่นนะคะ <laughs> ถือดีๆค่ะ เวลาอาจารย์ทำอะไรหนูจะดูทรงหนูก็มาอย่างนี้ค่ะลูกเออเห็นไหมนะนี่ต้องอย่างนี้โอเคนะคะ เห็นไหมเสร็จแล้ว ออกแบบทรงคิ้วภายในกี่นาทีคะแป๊บเดียวสวยจบนะคะทีนี้อยากกันหรืออยากถอนเอาที่คุณสบายใจ อันดับแรกอ่ะคือสอนละเอียดที่ยิ่งกว่า private อีกนะคะ อันดับแรกนะคะ เวลาทำงานนะคะทิชชู่มีไหมเนี่ยพี่เก่งดึงขึ้นมาสิ มีไหมในทิชชู่เนี่ยมีปะ อ่ะพอไปทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยทำอย่างนี้ค่ะเอามือปัดขนคิ้วลงมา เห็นเห็นเห็นกรรไกรไหมคะเอี้ยวเอี้ยวกรรไกรดูมืออาจารย์นะคะไม่ให้ไปตัดอย่างนี้นะกรรไกรอย่างนี้ไม่ถูก ต้องย้อนต้องแย่ย้อนกรรไกรเนี่ยตัดอย่างนี้ค่ะ เนี่ยแย่ย้อนอย่างนี้นะคะ อืมเสร็จแล้วปั๊บไม่มีดโกนตาม ดันขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ดันหนังตาขึ้นมา รบกวนกดแชร์ด้วยนะคะ ใครไม่แชร์จะไม่คุยด้วย <laughs> ใครไม่แชร์เลิกคุย เลิกคุยทั้งอำเภอเนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วได้ทรงคิ้วแล้วเห็นไหมคะได้ทรงคิ้วที่สวยงามแล้วนะคะ เนี่ยโอเคไหมเนี่ยมันก็แค่นี้เองมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ แต่เราต้องวัดเนี่ยวิธีคือวิธีลักไก่ที่อาจารย์สอนเมื่อกี้แหละ เอาความยาวจากหัวคิ้วถึงหางคิ้วอยู่ที่หกเห็นไหมคะเนี่ย อ่ะลาดให้ดูมาไกลก็ได้อ่ะ เนี่ยหกหรือห้าจุดแปดก็ได้ เอามงกุฎคิ้วอยู่ที่สี่หรือสามจุดแปดก็แล้วแต่คุณนะคะ เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย เราก็ตีเส้นไปอย่างนี้อ่ะพอเราตีเส้นไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บให้ลูกค้าขึ้นมาดูเอาเข็มเอาไม้ไอ้อันนี้มาเราค่อยดึงให้มันตรงๆเราเอาเข้มๆทีนี้เอาเข้มๆขอกระจก
ไม่เก่งนู่น
ขอกระจกค่ะขอกระจกให้อาจารย์หน่อยค่ะเร็ว
ฉันค่ะ
เนี่ยเนี่ย อ่ะเริ่มความเข้มอ่ะดูนะคะ เริ่มความเข้ม เตรียมยาชาเตรียมแรปเตรียมอะไรมานะคะ เนี่ยจิกเลยค่ะจิกให้มันเข้มทีเนี้ย อันนี้อาจารย์จะสอนจริงๆมันคือตอนนี้คือเราวางยาชาไปแล้วนะคะ คือเราวางยาชาไปเรียบร้อยแล้ว เสร็จเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราก็ให้ลูกค้าขึ้นมาดู ลูกค้าที่ไม่ค่อยแต่งหน้าไม่ค่อยแต่งอะไรมากมายเขาจะไม่เอาคิ้วใหญ่ แต่วัยรุ่นก็จัดไปเอาที่สบายใจเถอะ นะคะอาจจะสอนพิธีวางยาชาย้อนหลังอีกอ้าว เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกที่หนึ่งอ่ะมาทีนี้พอเราออกแบบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ทำยังไงคะ วัดค่ะคัดลอกคัดลอกสูงข้างเท่าไหร่ความยาวเนี่ยสักคิ้วเท่ากันทำยังไงนี่แหละถามกันจังเลยเนี่ย สมมติลุกขึ้นมาเขาสวยแล้วอ่ะดูลูกค้ายกมือมาค่ะคุณคุณชื่ออะไรเนี่ย ยังไม่ได้คุยกับหุ่นเลยนะมาถึงก็ซัดกันเลยเอาสวยไหม
โอเค
เห็นไหมสวยไหมคะดูคิ้วสิเป็นผู้เป็นคนทันที สวยเป๊ะชนะเลิศโอเคไหมคะเนี่ยค่ะ อ่ะทีนี้ กันบล็อกไว้ถ้าเขาโอเคแล้วก็กันกันบล็อกไว้ค่ะ กดให้เป็นกดแค่นี้เบาๆเบาๆไม่ต้องไม่ต้องแรงตะลาดลงมาหมดเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์เคยนะโกนไปโกนมาเอาหมดคิ้วเข้าไปแล้ว อ่ะทีนี้สุดให้เขาลุกดู เทคนิคการทำงาน อาจารย์ไม่ไม่ถนัดในการที่จะมานั่งเขียนคิ้ว อาจารย์ถนัดในการเห็นไหมฮะ อ่ะเอาเธอมืดจัง อ่าโอเคค่ะ เห็นไหมคะทรงคิ้ว สวยมากเห็นไหมคะเนี่ยมันเข้ากันหน้าเขาเลยเพราะว่าเราไม่ต้องยกหางคิ้ว เห็นไหมว่าขนคิ้วยังอยู่ใน area นี้ ขนคิ้วยังอยู่ใน area เดิม คุณสังเกตไหม ขนคิ้วยังอยู่ใน area เดิมจากหัวคิ้วถึงมงกุฎคิ้ว ขนคิ้วยังอยู่ในเหมือนเดิม เรายกแค่หางนิดนึงเพราะอันเก่าเนี่ยมันตกมานิดเดียวเห็นไหมฮะซึ่งดูดูแล้วเออเปิดหน่อยเปิดไฟ ซึ่งดูแล้วดูแล้วหน้าขนคิ้วเขาไม่มีปัญหาแค่มันบาง ดูอะไรนี้แปลไอโฟนมาถอดถ่ายรูปเดี๋ยวนี้ before and after เร็ว ไปหยิบมา เห็นไหมฮะข้างนี้ยังไม่ทำคิ้ว ข้างนี้ออกแบบทรงคิ้ว อ่ะคุณคุณดูค่ะ หน้าเปลี่ยนไหม
เป็นค่ะ
เปลี่ยนไหม หน้าเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
รูดขึ้น อย่าบ้านนอกวิ อย่าบ้านนอกเหมือนอาจารย์
ไม่เค
<laughs> อย่าบ้านนอกเหมือนอาจารย์
ย ถ่ายอะไรได้วะ
เออ ไปบอกเขาใช้ไอโฟนไม่เป็นนี่เขาขำกันทั้งทั้งไอ้นี่เลยอาจารย์นกแก้วใช้ไอโฟนไม่เป็นเห็นไหมคะพอเราออกแบบทรงคิ้วปุ๊บลูกค้าชอบหรือเปล่า อ่ะมองตรงมองตรง ให้ลูกค้ามองตรง
มองตรงมองตรงมองกล้อง
มองตรง มองกล้องตรงๆนะคะ เห็นไหมดู iPhone มันใส พอซัมซุงดูมัน
เห็นลูกขุมขนเลยอะ
เนี่ย ถึงว่าเออมันมันมันต่างกันจริงๆ น่าซื้อตั้งนานแล้วเนาะ
นะ อืม
เวลาเขียนค่ะ ปัญหายาชาออกเข้มหายนะคะ ไม่หายเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวดูซีเฮดเดี๋ยวดู มันไม่หายถ้าถ้าหายไม่มาไลฟ์สดให้ดูหรอก ดูอาจารย์ต่อไปลูกดูไป ความรู้แบบหางอึ่งของอาจารย์นี่แหละอาจจะช่วยชีวิตคุณได้ก็ได้สำหรับช่างใหม่นะ รบกวนแชร์ด้วยนะคะ เห็นไหมสวยไหมอ้าวชอบไหมชอบหรือยัง
ชอบค่ะ
เห็นไหมคนมีคิ้วกับไม่มีคิ้วต่างกันยังไงเห็นไหมดูข้างที่มีคิ้วเห็นไหมดูหน้าเขาสิ เขาทำไม่ต้องคิ้วไม่ต้องทำเชิดเพราะหน้าเขายาวเห็นไหมคะหน้าเขาทรงรูปไข่แล้วหน้าเขายาวไม่ต้องทำคิ้วเชิด แค่นี้ก็สวยแล้วอาจารย์แตะออกสามเส้นยังเป็นทรงเลยเห็นไหมโอเคต่อมา ใครไม่แชร์นะ จะไม่รักมี